ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยผมจะพูดถึงประเด็นที่กระทรวงการท่องเที่ยวเขาจะดึงสองศิลปินระดับโลก คนหนึ่งก็คือลิซ่า แบล็คพิงค์แล้วก็อีกคนก็คือแอนเดรีย โบเชลลี่นักร้องโอเปร่าชื่อดังชาวอิตาลีมาร่วมงานเขาดาวในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหกห้า ลิซ่านี่พวกเรารู้จักกันดีใช่ไหมคุณส่วน แอนเดรีย โบเชลลี่นี่บอกตรงๆว่าผมไม่รู้จัก เพราะว่าผมเกิดมาผมไม่เคยฟังเพลงแนวโอเปร่า ส่วนมากเท่าที่ผมฟังก็คือเพลง ดุจดังสายฟ้า แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในโลกยุคใบใหม่ฟังทุกคืนทุกวันด้วยความซาบซึ้งกินใจโดยเฉพาะท่อนต่อไปนี่แบบ ประทับใจผมเป็นอย่างมากทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยเหมือนกันใครไข่สองสามอาทิตย์ก่อนเลื่อนขั้นสิริภักดีจากพันตรีเป็นพันโทมาอาทิตย์นี้ก็เลื่อนขั้นสิริภักดีจากพันตรีเป็นพันโท กูว่าไม่ติดดินแล้วล่ะติด แล้วก็อีกเพลงที่ผมฟังทุกคืนด้วยความซาบซึ้งจิตใจเพลงบ้านเกิด เมืองนอน หกสี่ ใช่ไหม เวอร์ชันร็อกโอ้โหกระแทกใจผมเป็นอย่างมากตึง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 ตุ้ยขึ้นมาก่อนเลยบ้านเมืองเราพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราพร้อมพงพันธ์ศิวิไล กายจะนัน ท่อนนี้แม่งกูแทบสะดุ้งตกเก้าอี้เลยมึง ไอเนื้อเพลงไม่เท่าไหร่ มิวสิกวิดีโอชื่อเพลงบ้านเกิดเมืองนอนหกสี่มิวสิกวิดีโอคือขี่ชอปเปอร์ทั้งเพลง แล้วไอ้เฉพาะ ท่อนกลางเพลงที่มีท่อนโซโล่มึงติดไฟแดงด้วย กูอยากเห็นหน้าเหลือเกินไอ้ตัวไหนเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเป็นโปรดิวเซอร์แต่ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้นะคุณ แล้วได้ยินข่าวว่า เฉพาะค่าตัวศิลปินเนี่ย สองร้อยล้านเฉพาะค่าตัวนะศิลปินสองร้อยล้าน ส่วนค่าดำเนินงานอะไรทั้งหมดรวมๆนี่อยู่ประมาณสี่ร้อยถึง ห้าร้อยล้าน คุณคิดว่าเยอะไหมล่ะ สี่ร้อยถึงห้าร้อยล้านในช่วงวิกฤตที่ผู้คนเนี่ย แทบสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะโควิดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายใช่ไหมแล้วมาซ้ำเติมด้วยวิกฤตน้ำท่วมอีกแล้วจู่ๆมึงคิดจะไปจ้างศิลปิน มาเคาท์ดาวน์เพื่อให้คนไทยมีความสุข ด้วยงบประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยล้านคุณคิดว่ามันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงต่อต้านขึ้นมาไหมล่ะ ใช่ไหมคุณแต่ที่ผมจะพูดถึงก็คือ คนที่ออกมาสนับสนุนเห็นด้วย เจเปิ้ลไอรินคุณรู้จักเจ๊แกดีใช่ไหมเจเปิ้ลไอรินเนี่ยแกออกมาสนับสนุน อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเป็นอย่างมาก แล้วแกก็บอกว่าไอ้พวกที่ออกมาคัดค้านไอ้พวกที่ออกมาต่อต้านเนี่ย ควรจะคิดบวกไม่ใช่จะคิดจะ ไม่ใช่แบบเออาจจะคิดแต่แง่ลบอย่างเดียวเพราะแกมองว่าการที่จะจ้างลิซ่าแบล็คพิงค์มาเนี่ย แกบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ก็คือ นารีขี่ม้าขาวที่จะมาช่วยวิกฤตของประเทศไทยในขณะนี้ แกบอกว่าลิซ่านี่ก็คือเป็นนารีขี่ม้าขาวแล้วแกอ้างอิงจากคำทำนายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงอุทัยธานี แกอ้างคำทำนายของหลวงปู่มาบอกว่านี่แหละลิซ่าก็คือนารีขี่ม้าขาวอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแกมั่นใจ ด้วยความที่แกนี่บอกว่าแกเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดท่าซุงเนี่ย หลายต่อหลายครั้ง แกก็เลยมั่นใจ เดี๋ยวเราไปดูว่า แกโพสต์ว่าอะไรแล้วแกมั่นใจอะไรยังไงถึงคิดจะบอกว่าลิ ลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยเป็นนารีขี่ม้าขาวไปเราไปดูกัน ก่อนอื่นผมขออนุญาตอ่านคำทำนายของ พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีก่อนนะฮะแกทำนายบอกว่า ในอนาคตข้างหน้านี้เนี่ย จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวังผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวังสายน้ำหลั่งกรากเชี่ยวหวาดเสียวใจศรีวิไลจะบังเกิดในสยามหลังฝนครามลั่นครืนจะยืนได้จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบ ราบคาบสิ้นแผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหาประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธายามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ เขาบอกว่าคำทำนายนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในตอนนี้มากที่สุด อันนี้คือที่เขาพูดกัน ทางด้านเจเปิ้ลเนี่ยแกก็ได้โพสต์บอกว่า หยุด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 ไม่ต้องไปฟังใครทำนายเลยลบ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 ไป ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำตัวจริงที่เคยไปบวชวัดท่าสุงมาหลายรอบ จะทำนายให้ฟังเอง เจ๊แกก็คงจะหมายถึงตัวเจ๊แกเองใช่ปะ หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า หลังฝนคราม ประเทศจะยืนได้สยามจะเปลี่ยนเมืองใหม่ ประเทศจะยืนได้สยามจะเปลี่ยนเมืองใหม่ และคำและท่านกล่าวคำนี้เนี่ยหมายถึงประเทศจะผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา และเดือนพฤศจิกาที่เราจะเปิดประเทศและเริ่มโปรโมทก็คือช่วงหมดฝนพอดีเลย ขนลุกไหมคะ ขนลุกที่อะไรกูยังไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมคุณโพสต์มาไม่กี่คำจู่ๆมาถามขนลุกไหมคะ เจ๊จะเอาขนอะไรฮะลุกขนหัว ขนแขนขนรักแร้หรือว่าขน ขนขา นารีขี่ม้าขาวที่ทุกคนตามหา ว่าคือใครคำตอบคือคนนี้ค่ะ นี่ค่ะรูปนี้เลยแล้วเจ๊แกก็โพสต์รูปเป็นรูปลิซ่า นั่งอยู่บนหลังม้าขาว นารีขี่ม้าขาวของเจ๊แก แต่เจ๊แกก็พูดถูกนะ ลิซ่าก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคำบ้านเราก็บางคนก็เรียกว่านาลี ลิซ่านั่งอยู่บนหลังม้าขาวก็นาลีขี่ม้าขาว หากินง่ายมากเจ๊ คนไทยเราเนี่ย ต่างจากต่างจากชาติอื่น ตรงมีอาวุธคือความศรัทธาอันแรงกล้า เจ๊แกบอกว่า คนไทยเราเนี่ยไม่เหมือน ประเทศอื่นๆคนประเทศอื่นๆตรงที่ คนไทยเราเนี่ย มีอาวุธก็คือความศรัทธาอันแรงกล้าแล้วเจ๊ทำไมไม่ไปบอกกระทรวงกลาโหม เจ๊มาบอกกูเพื่อ แล้วเจ๊ทำไมไม่ไปบอกคอฝอเจ๊มาบอกกูเพื่อ กูเห็นกระทรวงกลาโหมแต่ละปีซื้ออะไรต่อมีอะไรเดี๋ยวเรือดำลงดำน้ำเดี๋ยวเครื่องบินเดี๋ยวรถทงรถถังเดี๋ยวซื้อนู่นเดี๋ยวซื้อนี่ ส่วนคอฝอไม่กี่เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมซื้อไปไม่รู้กี่สิบล้าน โอ้โหออกมาแต่ละทีอาวุธยุทโธปกรณ์ตั้งแต่หัวจดส้นตีนเจ๊ทำไมให้เจ๊ทำไมไม่ไปบอกให้คอฝอเขาออกมาด้วยความศรัทธาล่ะออกมาตัวเปล่าใช้ศรัทธาอันแรงกล้าที่เจ๊บอกออกมาดิ ใช่ไหมออกมาแบบควงแขนกันรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนใจ หากินง่ายนะเจ๊ ที่เขาไม่รู้ว่าพลังนี้เนี่ยจะเนรมิตอะไรก็ได้ กูก็ไม่รู้นี่แหละ ศิลปินจะเกิดขึ้นได้จากพลังความรักความศรัทธาและพลังงานมวลรวม อะไรวะพลังงานมวลรวม จากพลังงานมวลรวม ยิ่งมาจากคนหมู่มากยิ่งมีอำนาจมากขึ้นคุณสามารถส่งพลังไปสร้าง คุณสามารถ ส่งพลังไปสร้างศิลปินในฝันให้พลังเขา จะสร้างให้ดีให้เก่งให้ดังหรือให้ดับแค่ไหนก็ได้ พลัง <laughs> มวลรวม ขออภัยนะคุณ พลังมวลรวมของมวลชนสำคัญมากๆค่ะ ลองเชื่อสิคะ ลองเชื่อสิคะว่าน้องกำลังจะขี่ม้าขาวคงหมายถึงลิซ่านะฮะ ว่าน้องกำลังจะขี่ม้าขาวมาช่วยเราพลิกฟื้นประเทศมาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจทั้งประเทศให้ดีขึ้นจากการเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวไทย ลองดูสิคะลองเชื่อในปาฏิหาริย์คุณเชื่อแค่ไหน เชื่อเท่ากับเชื่อม อะไรอีก ตอนแรกก็พลังมวลรวมคราวนี้ก็มาบอกเชื่อเท่ากับเชื่อม โอ้กูอยากแดกพารา เชื่อเท่ากับเชื่อมเรื่องนั้นค่ะมาช่วยกันส่งพลังเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนความเชื่อบวกบวกให้ประเทศทำเพื่อทำให้ประเทศเราฟื้นกันเถอะค่ะเดี๋ยวกูจะไปบอกหมอของขวัญ ให้บวก เพื่อทำให้ประเทศเราฟื้นกันเถอะค่ะ พูดไว้เลยปลายปีนี้พวกเราจะดีขึ้นเราจะได้รับแต่ข่าวดีเป็นของขวัญปีใหม่แน่นอนค่ะหมอเปิ้ลกล่าวแล้วแกก็โพสต์รูปอิโมจิใบหน้ายิ้มแย้มรูปหัวใจชูสองนิ้วแล้วก็ ธงชาติไทยตบท้ายด้วย รูปยกมือสวัสดีนี่ครับทัศนคติเนี่ยสำคัญมากๆกับทุกสถานการณ์นะคะพอรัฐบาลจะเปิดประเทศก็เอาหมอดูมาโวยวายแนวว่าเดี๋ยวจะพังกันหมดแล้วพอจะเอาลิซ่า มาโปรโมทท่องเที่ยวไทยก็ออกมาดิ้นกันนี่งบแค่สองร้อยล้าน ยังไม่ครึ่งค่าโคมไฟกินรีสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้านเลยนะคะ และส่วนนี้เนี่ยภาคเอกชนก็ช่วยรับผิดชอบค่ะ บอกว่าเงินส่วนนี้เนี่ยเอกชนช่วยรับผิดชอบด้วย เรามองว่ายามนี้นี่สมควรที่สุดที่จะดึงจุดแข็งที่สุดของประเทศออกมาไทยมีชื่อเสียงไอเดียมีเอเจนซี่เก่งฉกาจทำโฆษณา เลิศที่สุดในเอเชียการท่องเที่ยวก็ปังที่สุดค่าครองชีพโรงแรมการบริการไทยนี่คือที่สุดนักท่องเที่ยวทั่วโลกกำลังคันมือรอปลดปล่อยอยากมาเที่ยวอยากมาใช้จ่ายที่ไทยส่วนศิลปินไทยที่กำลังทำลายทุกสถิติโลกตอนนี้ก็น้องลิซ่าก็คือที่สุดเลยค่ะเอามาดันมารวมกันเลยจ้ารอดูรอดูมีแต่บวกมีแต่บวกพักคิดลบ พักคิดลบกันบ้างเหอะพวกเราก็คือคนไทยคนหนึ่งที่ตั้งตารอเอาใจเชียร์ให้ประเทศฟื้นไวๆไม่ใช่หรืออยากเห็นคนไทยหันมารักกันมาให้กำลังใจกันออกมาเห็นให้ ออกมาเห็นให้กระทบส่วนรวมทางบวกออกมาเห็นให้กระทบส่วนรวมทางบวกมารวมกันส่งพลังบวกให้ทุกฝ่ายเพื่อให้ประเทศเราดีขึ้นเร็วๆกันดีกว่าค่ะแล้วก็โพสต์อีโมจิยกมือไหว้ธงชาติไทยแล้วก็อืมแล้วก็สู้ตายค่ะพร้อมกับโพสต์รูปภาพของตัวเองเนี่ย ใส่ชุดชั้นใน แล้วก็กางเกงในตัวจิ๋ว ยืนอยู่บนเรือ นี่คือจุดแข็ง เจ๊เปิ้ลแกไม่เท่าไหร่ คุณมาดูคอมเมนต์นี้สิ ผมนี่แบบตกใจเลย ใช่ค่ะ ขนลุกเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะได้เจอคอมเมนต์แบบนี้ ใช่ค่ะ ขนลุกเลยค่ะ คิดตั้งนานว่าใครนะจะเป็นนารีขี่ม้าขาวมาช่วยคิดยังไงก็นึกไม่ออก ตอนนี้ถึงบางอ้อเลย มีถึงบางอ้อด้วยมึง สาธุ ขอให้ประเทศชาติเรารอดพ้นจากอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ดีด้วยเถอะ ส่วนพี่คนนี้เขาบอกว่า ชื่นชม ชื่นชอบ ชื่นใจ รักเธอประเทศไทย เราอ่านแล้วคิดตาม ได้แต่นั่งอมยิ้ม ว่านี่สิคือของจริง คิดบวก พลังบวก เชื่อ เท่ากับเชื่อม พุทธาเชื่อมเหรอมึง คิดให้เป็นพลังบวกเยอะๆ ประเทศจะได้มีพลังงานดีๆ มาขับไล่สิ่งไม่ดีไปเอง อยู่ต่ออีกห้าปี ไล่ยังไงก็ไม่ไป นี่ก็คือสิ่งที่เจเปิ้ล แก ออกมาต่อว่าคนที่มาคัดค้านคนที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะจ้างศิลปินระดับโลกสองคนด้วย เงินสองร้อยกว่าล้านแล้วค่าดำเนินการค่าจัดงานอะไรต่างๆอีกสี่ร้อยถึงห้าร้อยกว่าล้านแกมองว่าคุ้มแน่นอนเพราะลิซ่า เป็นถึงนารีขี่ม้าขาวที่จะมาช่วยพลิกวิกฤตชีวิตของคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่แกอ้างว่าแกไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั้นบ่อยๆมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าลิซ่าเป็นนารีขี่ม้าขาวตามคำทำนายที่จะมาพลิกวิกฤตชีวิตของคนไทยให้มันดีขึ้นประเทศให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้มองในแง่ดีอยากให้มองในแง่บวก กูฟังแล้วกูอยากบวกมึงเป็นคนแรก มึงนึกภาพไม่ออกเลยเหรอว่าสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของคนไทยเป็นแบบไหนชีวิตของคนไทยต้องเจอกับอะไรมาบ้างบางคนทุกวันนี้เนี่ย ยังสิ้นเนื้อประดาตัว บางคนยังไม่มีงานทำบางคนยัง ชีวิตพังทลายอยู่ห้างร้านบริษัทต่างๆบางคนล้มละลายไป ยังไม่มีอะไรดีขึ้นแถมมีหนำซ้ำน้ำท่วมยังมาซ้ำเติมอีก ที่ทำกงที่ทำกินอะไรต่างๆถูกน้ำท่วม มึงนึกถึงความชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้คน ที่แท้จริงตอนนี้ดูสิ เขาจะมีความสุขเหรอ กับการใช้งบประมาณสองร้อยกว่าล้านสี่ร้อย ห้าร้อยกว่าล้าน จ้างศิลปินมาสร้างความสุขให้กับคนไทยแล้วที่บอกว่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวมึงคิดว่าทุกวันนี้มึงไม่ต้องถามใครมึงถามตัวมึงเองเหอะทุกวันนี้เนี่ยมึงกล้าไปท่องเที่ยวด้วยความสบายใจไหม ถ้ามึงกล้าด้วยไปด้วยความสบายใจมึงไปให้กูดูหน่อย ไปทุกวันเลยไปทุกที่เลยไปทุกจังหวัดเลย มึงทำให้กูดูหน่อยสิ มึงไปด้วยความสบายใจไหม แล้วผู้คนทุกวันนี้เนี่ยเขาจะมีความสุขกับการเข้าดาวเหรอ ด้วยการฟัง โอเปร่าสวัสดีคนไทยทุกคนมีดึงดึงความสุขไหมที่ได้จ้างกูสองร้อยกว่าล้าน ถ้ามึงอยากให้คนไทยมีความสุขจริงๆเขาดาวมีความสุขจริงๆมึงทำไม ไม่จัดปฏิบัติธรรมเขาดาวไปเลย เขาจะได้มีความสุขเอาเงินสี่ร้อย ห้าร้อยกว่าล้านเนี่ยมาเป็นงบประมาณในการจัดงานเป็นสินน้ำใจให้คนนี่เข้ามาปฏิบัติธรรมเขาดาว พอปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ้าวมีเงินให้เพื่อจะเพื่อเพื่อที่จะไปใช้จ่ายดำเนินชีวิตต่อยอด ชีวิตตัวเองไปได้ เขาจะได้ปฏิบัติธรรมด้วย มาปฏิบัติธรรมเข้าดาวด้วยความสุขใจพอเขาออกไปเขาก็มีแบบอย่างน้อยก็มีเงินเล็กๆน้อยๆในการที่จะต่อยอดชีวิตมันจะไม่มีความสุขกว่าเหรอไอ้สี่ร้อย ห้าร้อยกว่าล้านไอ้สองร้อยกว่าล้านที่มึงจะจ้างเขาเนี่ยแล้วใครมันจะมีความสุขล่ะถ้าไม่ใช่ศิลปิน ที่เขาได้เงินสองร้อยกว่าล้านไปต้นสังกัด แล้วคนไทยได้อะไร นี่เหรอคิดในแง่บวกของมึงปฏิบัติธรรมมึงมาได้แค่นี้เหรอ อ้างนู่นอ้างนี่เชื่อเชื่อม กูอยู่ใกล้กู เชื่อมแม่งเลยสัตว์ ก็ใช่สิ มึงไม่ใช่เงินส่วนตัวมึงนี่มึงก็พูดได้ดิ แต่มันเป็นภาษีของคนไทยมึงดูทุกวันนี้น้ำมันเท่าไหร่แล้วมันขึ้นอ่ะ แล้วจะเอาเงินมาถลุงเล่นท่ามกลางผู้คนที่แบบวิกฤตชีวิตอยู่ขนาดนี้หมาตัวไหนมันจะมีความสุข มีความสุขไม่กี่คนพวกมึงอ่ะแต่ละตัวมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยทำไมไม่เอาเงินส่วนตัวตัวเองไปจ้างล่ะอยากให้คนไทยมีความสุขมากไม่ใช่เหรอเอาตังค์ตัวเองเนี่ยเอาไปจ้างมาดิ แค่นี้นะ จบง่ายๆแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ